สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ใช้ หัวเครื่องชั่งฮะยี่ห้อ AV เนี่ยฮะ เนี่ยหน้าตาที่เป็นคล้ายๆตัวนี้นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี calibrate หรือวิธีเซตเครื่องชั่งกันใหม่ ถ้าเปิดมานะจะเห็นจ้ำเนี่ยจ้ำ ตัวจ้ำเนี่ยมันจะมี3ขา แล้วมันจะต่อค่อมแค่2ขา ปกติมันอยู่จ้ำล่างอยู่ข้างล่างเนี่ยล็อกข้างล่างไว้เนี่ย ตรงเนี้ย เดิมทีมันจะอยู่ลักษณะอยู่ด้านล่างเนี้ย3ขาแต่มันอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ เดิมที อันนี้คือล็อกไว้กันคนมา calibrate เดี๋ยวเครื่องชั่งมันเพี้ยนแต่เราจะ calibrate เราจะต้อง หยิบตัวนี้ออกมา แล้วจ้ำคู่บนนะ มันมี3ขาก็เราเอาคู่กลางคู่บนนะ จ้ำเข้าไป เปิดเครื่อง เป็นฟันหนึ่ง อันนี้คือฟัน2ฟัน3ฟัน4ฟัน5ฟัน7 8 9ฟัน10คือว่าเราจะเข้าฟังก์ชันไหน เราเข้ากันฟังก์ชันหนึ่ง กดตัวสุดท้าย zero มันจะบอกว่า load cell เรา ที่ใส่เนี่ย load cell ขนาดเท่าไหร่ชั่งได้ ไม่เกินเท่าไหร่นี่ load cell ผม2 ตันหมูก็ตั้ง 2,000 โลถ้าใคร load cell ใครแค่ได้แค่300 กิโลเราก็ตั้งตรงนี้เป็น300โดยการ กดขยับ นี่ฮะ ตุ่มแรกนี่เปลี่ยนตัวเลขฮะตุ่มแรกเนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ตุ่มต่อมาคือตุ่มเลื่อน พอเลื่อนมาตำแหน่งนี้แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 0แล้วกดมาตุ่มเลื่อนก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข1ถ้า load cell ใคร100 200ก็ตั้งไป นี่คือตั้ง limit ของ load cell ที่รองรับ น้ำหนักตาชั่งได้ฮะ แต่ตอนนี้เครื่องชั่งผมมัน รองรับได้2 ตันผมตั้งไว้เต็มที่เลย2 ตัน2 ตันตั้งไว้เลข2 2 ตันก็ 2,000 โลฮะ นี่ฮะหน่วย10 ร้อยพัน โอเคนะฮะ พอเข้าใจแล้วเราก็ไปที่ จบฟังก์ชันนี้ ฟันหนึ่งจบเราก็ไปที่ฟันสอง สองแล้วก็กด นี่ อันนี้คือการขยับทีละ5ก็คือว่าให้เราผิดพลาดได้ทีละ5ได้ผิดพลาดได้ท้ายสุดได้5ถ้าเราจะเอาผิดพลาดอย่างอื่น เรากดได้อะผิดพลาดได้2ความละเอียดอะแล้วแต่ความละเอียดว่าเราชั่งทองหรือชั่ง สินค้าแต่ของผมนี่ ให้ผิดพลาดได้5ถ้ามีจุดนำหน้าก็คือผิดพลาดได้ครึ่งกิโลเพราะว่าของผมมันสินค้าผมมันใหญ่ๆนะฮะ แต่ช่างผมช่างใหญ่สามารถหยาบได้ครึ่งกิโลอ่ะ โอเครู้เรื่องนะฮะ กดไปฟัน2จบ ทีนี้เราก็กลับมาที่ ฟัน1เราต่อ ฟังก์ชันที่1เนี่ยพอเราตั้งไว้แล้วเมื่อกี้นี้ไม่เกิน2ตัน เราก็กดเรียก น้ำหนักลูกตุ้มใส่คอ อันนี้คือตั้งว่าเราจะใช้น้ำหนักลูกตุ้มที่จะมาเทสเนี่ย กี่โล นี่เราตั้งหนักลูกตุ้มที่50โลเพราะว่าลูกตุ้มเรามี50โล ถ้าผมบางคนเนี่ยช่างเป็นตันๆเนี่ยถ้ามีลูกตุ้มตันหรือลูกตุ้ม500เนี่ยมันก็จะได้ความละเอียดที่แน่นอนกว่า อันนี้คือลูกตุ้มเราเทน้ำหนักที่50โล เราก็ตั้งตรงนี้50โลฮะ เรียกน้ำหนักคอย50โลเสร็จ กดท้ายฮะ เรียกโหลด พอเรียกโหลดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาลูกตุ้มใส่50โล 1 10 20 30 40 50เราเทสได้50แล้วก็เอา50พอ50เสร็จ เราก็มากดแทตัวนี้นะฮะ มันขึ้น 50.8 ไม่เป็นไรเดี๋ยวแทตัวนี้มันจะเกลี่ย50ตรงนี้เป็น50ถ้วนนี่ฮะมันกำลัง จะจำว่าลูกตุ้มที่เราใส่เนี่ยคือ50ถ้วนนะฮะนี่เห็นไหม มันก็รับน้ำหนักลูกตุ้มทีนี้กิโลเราเนี้ยมันก็คือ50ตามที่จำนวนลูกตุ้มเราใส่5ลูก อันนี้ก็คือเสร็จพิธีในการ calibrate เครื่องชั่ง จบแล้วเราก็มา ปิดเครื่อง ปั๊บถอด jump start กลับที่เก่าฮะ jump start ตัวบนเนี่ย คู่บนเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นอยู่คู่ล่างซะ ที่เก่า ล็อกมันไว้ไม่ให้ใครมา calibrate ได้อีก โอเคจับคู่ล่างเสร็จแล้วก็ ปิดเครื่องเปิด จบ สวัสดีครับกดติดตามด้วยฮะจะมีของดีๆอะไรเดี๋ยวเราจะมาแนะนำ ท่านอีก